ขั้นตอนการขอคืนเบี้ยโควิดเต็มจำนวนของอาคเนย์ประกันภัย โดยสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น ขั้นตอนแรกให้สแกน QR Code เพื่อขอคืนเบี้ยโควิดแบบเต็มจำนวน เมื่อสแกนเรียบร้อยแล้ว ระบบจะขึ้นหน้าให้กรอกข้อมูล ข้อมูลที่จะต้องกรอกมีหมายเลขกรมธรรม์โดยจะต้องกรอกแค่เลข 8 หลักข้างหน้า ดังตัวอย่างสีแดง ต่อไปกรอกเลขบัตรประชาชน และสุดท้ายกรอกเบอร์โทรศัพท์ หลังจากนั้นให้กดตกลงค่ะ ระบบจะขึ้นหน้าเว็บให้กรอกรหัส OTP โดยรหัสจะส่งเข้าไปที่เบอร์มือถือของเราที่ได้กรอกข้อมูลเอาไว้ เมื่อกรอกรหัส OTP ครบแล้วให้กดยืนยัน ระบบจะขึ้นข้อมูลเลขกรมธรรม์มา ให้เราตรวจสอบความถูกต้องและกดยืนยันอีกครั้ง หลังจากนั้นกดบันทึกได้เลย ระบบจะขึ้นหน้าให้เลือกช่องทางการคืนเบี้ยประกันภัย โดยมีช่องทางให้เลือก 3 ช่องทาง คือ 1. ช่องทางโอนเป็นค่าเบี้ยเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์ 2. ช่องทางการแนบเอกสาร สมุดบัญชีธนาคาร และสำเนาบัตรประชาชน 3. โอนเงินค่าเบี้ยเข้าบัญชีบุคคลอื่น ตัวอย่างกรณีการเลือกช่องทางโอนเป็นค่าเบี้ยเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์ หมายเหตุ บัญชีพร้อมเพย์จะต้องเป็นบัญชีที่ผูกกับบัตรประชาชนของผู้เอาประกันภัยเท่านั้น เมื่อเลือกแล้วให้กดยืนยันและกดบันทึกอีกครั้ง หลังจากนั้นระบบจะขึ้นหน้ามาให้เราตรวจสอบข้อมูล เพื่อที่จะดำเนินการต่อไป เมื่อข้อมูลถูกต้องแล้วให้กดยืนยัน เท่านี้ก็สามารถขอคืนเบี้ยโควิดแบบเต็มจำนวนได้แล้วค่ะ อัปเดตล่าสุด ตอนนี้ระบบสามารถอัปเดตสถานะได้แล้วนะคะ